อ้าวนึกว่าจะอัดวิดีโอ
อัดเสียงอัดเสียง
เออ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้าหญิงมา
โอ้ มาทักทำนี้
เออเอาหน่อยเว้ย
บางคอร์ด
บัง
เอาหน่อยเว้ย
สัตว์ยังได้
บังคอร์ด
ไม่จังหวะนี้ได้พอดีเลยนี่
ตอบยิงไหม
ที่เคยส่องฟ้า
หญิงน่าจะบอกฝันดีนะ
เอ้ยไม่อยู่นี่นะไม่อยู่นี่
โอ
โอ้โห
้
หญิงลายไม่หยุดเลย
ตอบก่อนก็ได้นะ
ตอบก่อนไหม
เออบอก
เออขอตอบก่อนแป๊บนึงนะ
ตอบก่อนไหม
เอออ่า
เอ
ตอน
ไม่ไม่มีไปบอกว่า
ไม่ไม่ไม่
อ
ขอขอเล่นก่อนเพลงหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้เสียงเสียงกูอัดเสียงอยู่
เอาหน่อยเว้ย
มันจะไม่ขึ้นมาฮะ
ติดมือถือแล้วเฮียติดมือถือแล้ว
ปิด ปิดหญิงเลยเหรอมึงปิดเลยเหรอ
ผู้หญิงด้วยมึงอะบอกนอนแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย ผู้หญิงเนี่ย
ไม่ได้ติดแม่เนี่ยไอ้เหี้ย
แม่คนไหนอยากรู้จัง
เออ
ใช่แม่สมใจหรือเปล่า
โอ
แม่เหี้ยอะไรไลน์มาตอนตีหนึ่ง
้ เออ
ไม่ใช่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 
แม่ทูลหัวแล้วแหละอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูถามแบบนก เอาไหมฟิลถามแบบนก
ว่า
ที่นกมันถามฟิล
เอ้ยแอดแอด
มีแฟนหรือยัง
นิ่งๆอ่ะ
เออ นิ่งๆ
เออ ไอ้นกแม่งยิงคำถามแบบโหดสัตว์อะ
ไอเฮียแม่งเสียงดังจริงว่ะ
โอ้โห
จริง
มึงเห็นสายนั่นไหม
เฮ้ยเสียงเสียงดังกว่ากูอะ
ทับที่จ็อบนี่หว่า
เสียงดังกว่ากูอะ
ไอ้เหี้ยเยี่ยวปิดด้วยไปล้างมือนะไอ้สัตว์
เออมา
เยี่ยวปิดด้วยไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้ของจริงเลยใช่ไหมนี่
พวกมึงจะ
ใช่
เอามันอัด
มวยไทย
ไอ้เหี้ยเหี้ยไม่
อยู่ปะ
มาสามขึ้น
มึงจะมวยไทยกูทำไมมึงเกลียดกูเหรอ
เก็บเอาไว้แสงยิ่ง
เฮ้ย ขอพอนะ ขอพอนะตอนนี้
รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว
เดี๋ยวกูเป็นเสียงเบส
เก็บเอารานเวลาผ่านเลย
แนนอย่าลืมนะ
สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน
ไปหน้ากันหน้ากัน
ไอ้เหี้ยเราอยู่ออฟเน็ตนี่เหรอ
อ่า
หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น
อยู่ใต้ขามึงเปล่า
เจ็บเท่านั้นก็คงไม่ตาย
มึงเอาไปฉี่ด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้วางอยู่
ธรรมดาเวลาฟ้าครึมเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้าคงไม่นานตะวันสาแสงแดงกล้า
ไอการร้องเพลงอะไรกันไอการ
เขาไม่ฟังเพลงไทย
ส่องให้ฟ้างดงาม
ไม่ไหวแล้วเหี้ยแสบคอ
ตะวันยังเทียงคู่ฟ้า
หัวนี่อยู่ทน โอ้โห มีคอรัสด้วยสัตว์
จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีชีวิตให้เดินก้าวใหม่
เช่นตะวัน
ยั่งยืนไว้ดังเช่นตะวันนะ
เวลาฟ้าคือเมฆหมด
เอ้า
พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสอดแสงแดงกล้า
จ๊อบจ๊อบจะชู
ส่งให้ฟ้างดงา
ปูนปูนปูนส่งทิชชู่มาให้หน่อยเอาม้วนหน่อย
ม
ยังยังมันมันมันท่อนแบบว่าโซโล่ไว้เหรอ
แน่ทำเสียน
เหมือนเรียนมา
เออเออหนาวก็ไม่นอน
อะไรกันนั่นนะ
กินเบียร์ก็กินให้อุ่น
ไม่ได้กินเบียร์
กินอะไร เบียร์ไงสัตว์
เหล้า
ขอแอลกอฮอล์หน่อยครับ
ล้างแผลหรือเปล่า
ค่ะ